เงินมันไม่รู้เรื่องอะไร เพราะเงินมันไม่มีชีวิต มันเป็นเพียงวัตถุชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ได้บอกว่ามันมีค่า แต่เราไปคิดว่ามันมีค่า เราจึงไปบ้ากับมัน มัวแต่แสวงหามันโดยไม่รู้จักพอ ต้องคอยเฝ้าดูแล และเก็บรักษามัน บางครั้งต้องสร้างกรรมเพื่อมัน ต้องทะเลาะกับคนอื่นเพื่อมัน หากพรุ่งนี้เราตายไป เราก็เอามันไปไม่ได้เลย แม้แต่บาทเดียว แต่เราเสือกไปบ้ากับมันจนตาย บ้าน รถ ที่ดิน และสิ่งของต่างๆก็เหมือนกัน สิ่งเหล่านั้นมันไม่รู้เรื่องอะไร เพราะมันไม่มีชีวิต มันเป็นเพียงวัตถุชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ได้บอกว่ามันมีค่า หรือมันไม่ได้บอกว่ามันคือของเรา แต่เราไปคิดว่ามันมีค่า มันคือของเรา เราจึงไปบ้ากับมัน เราต้องคอยดูแลรักษามัน ต้องคอยเช็ด คอยถู และทำความสะอาดมัน บางครั้ง เราต้องสร้างกรรมเพื่อมัน หรือเป็นทุกข์กับมัน หากพรุ่งนี้เราตายไป เราก็เอาสิ่งเหล่านั้นไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่เราเสือกไปบ้ากับสิ่งเหล่านั้นจนตาย รูปปั้น รูปวาด อิฐ ปูน ทองเหลือง ก็เหมือนกัน สิ่งเหล่านั้นมันไม่รู้เรื่องอะไร เพราะมันไม่มีชีวิต มันเป็นเพียงวัตถุชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ได้บอกว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ได้บอกว่ามันคือรูปเหมือนหรือตัวแทนของใคร แต่เราไปคิดว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คิดว่ามันคือรูปเหมือน หรือตัวแทนของพระพุทธเจ้า เจ้าพ่อ เจ้าแม่ ครูบาอาจารย์ และเทพเซียนต่างๆ เราจึงต้องไปบ้ากราบไหว้บูชามัน จนเราลืมคิดไปว่า ถ้าเราไม่ทำมาหากิน เราก็อดตาย แต่เรายังเสือกไปไหว้มัน หากพรุ่งนี้เราตายไป รูปปั้น รูปวาด อิฐ ปูน ทองเหลือง มันก็ตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่เราต้องไปนรก เพราะเราปัญญาอ่อน เพราะเราหลงงมงาย เมื่อชีวิตของเราได้ดี เราก็คิดว่าสิ่งที่เรากราบไหว้บูชา มันช่วยเรา แต่เมื่อชีวิตของเรามีปัญหา ทำไมเราไม่คิดว่าสิ่งที่เราบูชา มันทำให้เราเดือดร้อนบ้าง ลูกหลานของเราก็เหมือนกัน เขาย่อมมีชะตากรรมเป็นของเขาเอง ถึงเราจะสอนเขาอย่างไร เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขาได้ หากเราสามารถสอนลูกหลาน ให้เป็นอย่างที่เราคิดได้ โลกนี้ก็คงไม่มีลูกหลานของใคร ที่ติดยา ติดเกม หรือเสียคน คงได้ดีกันหมดทุกคน หยุดบ้า หยุดทุกข์กับลูกหลานได้แล้ว หากพรุ่งนี้เราตายไป เขาย่อมเป็นไปตามชะตากรรมของเขา แต่เราต้องไปนรก เพราะเราปลงเราวางไม่ได้ ขนาดตัวของเราเอง ยังไม่สามารถสอนตนเองให้รู้จักปลง รู้จักปล่อยวาง ยังคิดมาก ยังโกรธ ยังโลภไม่รู้จักพอ แล้วเราจะไปสอนลูกหลานได้อย่างไร ฉะนั้น ตั้งแต่นี้ต่อไป จงหยุดบ้า หยุดวุ่นวายกับสิ่งต่างๆ หัดปลง หัดละ หัดวางซะบ้าง และเราจะพบความสุขที่แท้จริง